เขาอยากจะขอช้างม่วงเป็นแฟ
ขอช้างม่วงเป็นแฟ
น
นค่ะตอนนี้นะคะคำแพงกำลังแต่งตัวแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำแพงกันว่าจะสวยขนาดไหน
นั่งระวังพี่ม่วงจะหันไม่เห็นนะพี่แพง
ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
กด subscribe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 
ให้ถึง 5 ล้าน
5 ล้าน
sub สวัสดีครับพวกเราอีปิกไท
สวัสดีค่ะพบกับเรา Epic Time ค่ะ
ม์ผมวันนี้ครับ
พบกับรายการ Epic Time สื่อรักค่ะ
วันนี้มีแขกรับเชิญเกรงใจหน่อยครับทีมจะแย่งกันพูดทำไมวะเนี่ยคือวันนี้ครับเป็นวันดีงามที่กำแพงมาปรึกษาอีปิกไทม์ครับบอกว่าเขาอยากจะขอช้างม่วงเป็นแฟนเป็นแฟน
ขอช้างม่วงเป็นแฟนเป็นแฟน ให้มันรู้ไปทุกคนผู้หญิงก็ขอผู้ชายเป็นแฟนได้เหมือนกันมันเท่าเทียมกันนะทุกคนใช่ไหมคำแพงบอกเขาไป
ก็ใช่แหละ ใช่แหละ
เมื่อไหร่ครับพี่จะขอผมเป็นแฟนนะทุกคน
ไม่มีทางเย้
พูดง่ายๆคือกำแพงเขาแบบอยากมาให้เราแบบเซอร์ไพรส์ช้างม่วงช่วยเซอร์ไพรส์ช้างม่วงหน่อยซึ่งผมก็เลยขออนุญาตคำแพงว่าทำคลิปได้ไหมคำแพงบอกจัดเต็มเลยค่ะจัดเต็มเลยค่ะ
เอ๊ะทำไมคำแพงพูดอย่างนั้นเหรอ
ไม่เสริมมาคันให้มันดูดีอันนี้ถามก่อนคุยกันนานกี่เดือนแล้วถึงจะมาเป็นแฟนกันวันนี้กี่เดือนแล้ว
อ๋อตั้งแต่แบบเริ่มคุยกันตั้งแต่คลิปแรกของพี่เอกออกไปอะก็แบบ
กี่เดือนวะน่ะ
น่าจะประมาณ4 เดือนมั้งพี่หนูไม่ได้นับเหมือนกัน
โอ้4 เดือนก็จากนั้นก็คือมีไปเที่ยวกันแต่ยังไม่แบบมาขอเป็นแฟนกันเลยต่างคนต่างแบบก็หนุ่งหนิงกันแต่ว่าแบบไม่ได้แบบ
ใช่ มันกักกักอะพี่เอก
กักกันก็เลยจะขอกันพรุ่งนี้ให้โลกรู้พี่อ่ะก็จะคุยกับคำแพงว่าคำแพงเป็นคนชอบยังไงสไตล์ไงเดี๋ยวอีกทางก็จะจัดให้ว่าจะเป็นยังไงดีครับทีมเนาะอันเนี้ยก็ยังไม่บอกกันว่าจะทำอะไรกันแล้วกันเนาะ
ใช่ห้ามบอกก่อนรอดูไปพร้อมช้างม่วงจะได้รู้สึกเซอร์ไพรส์ขอประชุมกันสักครู่นะคะ
เดี๋ยว ขอประชุมกับคำแพงก่อนว่าคำแพงชอบเป็นแบบสไตล์ไหนอยากเซอร์ไพรส์แนวไหนอันนี้อยากให้คำแพงมาคิดไอเดียด้วยแล้วพวกเราช่วยด้วยอย่างน้อยจะให้ช้างม่วงภูมิใจเรามาคุยกันว่าจะเป็นใน way ไหนเนาะเราไปดูกันว่าพรุ่งนี้คำแพงจะเซอร์ไพรส์เป็นแฟนกับช้างม่วงยังไงไปดูนะผม พี่ว่าคำแพงต้องมีแบบเพลงเนาะร้องให้เขาแล้วก็เหมือนพี่ไงก็ไม่รู้ทำไม
พี่เอก <laughs>
พี่ให้คำแพงเลือกเพลงคำแพงเอาเพลงอะไร
แต่หนูเสียงเหมือนหมาเลย
โอ้ยแค่เราร้องจากใจเขาภูมิใจแน่เหมือนพี่ไงจริงไหมครับพิม
จริงเหรอ
จริง
นี่
ทุกคนค่ะ ตื่นเต้นแทนคำแพงมากเลยคือตอนนี้นะคะกำลังพาคำแพงมาซ้อมร้องเพลงกับน็อตนะคะนี่
ชื่อวงอะไรนะมีชื่อยังวงอ่ะ
ยังเลยพี่
โอเคกูว่าอีก4คลิปก็ไม่มีชื่อวงเหมือนเดิม
คือเขาแบบว่าจะมีการแบบเล่นเพลงนิดนึงเอ๊ะยังไม่บอกหมดเดี๋ยวรอดูในคลิปดีกว่าแต่ว่าตอนนี้คือเราเตรียมการไปเยอะมากตอนนี้ค่ะกำลังจะให้มาซ้อมแล้วก็มีในฝั่งของพ็อปที่แบบกำลังเวอร์วังอลังการกันอยู่ฝั่งโน้นวุ่นวายกันมากเลยเดี๋ยวให้พานุพาไปดู
เนี่ย พอซ้อมมันอยู่ โอเคระหว่างนี้ก็ให้คำแพงกับน็อตฝึกกันไปก่อนซ้อมกันไปก่อนครับก็ตอนนี้คิดว่าทำได้ไหมครับ
ซ้อมก่อน ได้แต่ได้ไม่ดีพี่เอกได้แน่ๆอะไม่ดีแน่
เฮ้ย เชื่อพี่ก็ทำไม่ดีเขาภูมิใจเราดูพี่ร้องผิดร้องเพี้ยนทับทิมยังแบบรักพี่เลยอะทับทิมยังแบบรักพี่เลยอะ เห็นไหมพี่ทำพลาดเขาก็ยังรักพี่เหมือนเดิมม่วงดีใจแน่นอนพี่พาคุณดูไปดูฝั่งนู้นก่อนนะยังไงเต็มที่ซ้อมมาเลยครับผม ช่างม่วงช่างบ่ายของบินโดยที่ไหนพอดีพี่จะเก็บไปแล้วนะพี่จะทำเป็นอะไรวะข้างบนสระน้ำอะเรา
ทำไมไม่ให้ผมบินอ่ะ
ให้ม่วงทำให้ เบื่อขี้หน้ามึงเกมได้ไหมม่วงประมาณบ่ายๆ
เกมบินเก่งกว่านะพี่
เฮ้ย
ไม่ได้เดี๋ยวให้ม่วงบินให้ผมสอน
ฝากด้วยนะเดี๋ยวมาตาม
ตอนนี้นะคะเราเซ็ตเรียบร้อยแล้วค่ะด้าน
เอางี้ดูแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวคนดูรู้ว่าเราทำอะไรครับเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อนดีกว่าครับ
น้อยนิดเดียวเองอะ
อ๋อดูคนดูก็รู้ดิรอเซอร์ไพรส์ทีเดียว
ก็ได้
ซอยซีจัง
ฝั่งนี้ก็กำลังวุ่นวายนะคะทั้งแต่งตัวแล้วก็เล่นกีตาร์คำแพงเตรียมชุดไว้แบบเซอร์ไพรส์ม่วงแบบอลังการมากคือม่วงดูคลิปนี้แล้วม่วงต้องรักคำแพงให้มากๆนะตั้งใจมากจริงๆทั้งร้องเพลงทั้งแบบว่าช่วยกันคิดไอเดียทั้งแบบว่าแต่งตัวมาขนาดนี้ม่วงต้องรักคำแพงให้มากๆนะค่ะตอนนี้นะคะคำแพงกำลังแต่งตัวแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำแพงกันว่าจะสวยขนาดไหน คำพุงนี่ เขินเขิน เขินเขินไหนไหนดูหน่อยนี่เหมือนอารมณ์แบบ feel แบบว่ามาแบบช่วยเจ้าสาวแต่งตัวทุกคนตอนนี้
เหมือนเลขาคิมป้าชุดแบบเนี้ย
หน้าม้าเหรอ
ใช่
ไม่ผิดหน้าม้า
หมดอะ ปลอมทุกตัวพี่ทิมบอกเลยไม่มีอะไรเป็นจริงเลย
ที่มีให้ม่วงไงนี่
ชงเป็น
ไหมฉันถามใจมันนาน กว่าจะมั่นใจ ว่าเธอคือคนนั้น ตอบกันมาได้ไหมเพราะใจก็
Hey, I've been dreaming about you.
เก่งอะ
Every night I see you clear as day. It's just something about the way you make
โอเค ไม่ต้องสืบ
me feel. 'Cause I can't concentrate
ทำเป็นอะ
anytime you're beside me. Yeah.
ทุกคนคะตอนนี้นะคะฝั่งนี้พร้อมเสร็จเรียบร้อยค่ะคำแพงร้องเพลงได้แล้วนี่ สวยเช็คเรียบร้อยรถก็พร้อมแล้วมั้ง
ก็
นั่นแหละ
ไม่รู้
ไม่ใช่เพลงนี้ตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาคำแพงค่ะไปแอบ
บนรถ
ตามแผนการของเรา
งั้นตอนนี้ทางนั้นกันม่วงอยู่
ได้ใช่ปะ
ใช่รีบเลยตอนนี้
โอเคไปวิ่งอิ่มไปอิ่มกุญแจรถไปสตาร์ทไป
ไปโอ๊กลงไปแข่งด้วยไป
ตายแล้ว นั่งระวังพี่โมจะหันไม่เห็นนะพี่แพง
ก้มๆไว้นะก้มๆไว้
ตอนนี้ผมก็ให้กำแพงไปอยู่ในรถกับนั้นแล้วรอไอ้ม่วงมาเซอร์ไพรส์ตรงเนี้ยไอ้สักแป๊บไอ้ม่วงก็จะลงมาเนี้ยผมบอกมันให้บินโดรนแล้วไงตรงนี้แล้วจุดนี้แล้วครับจิมว่าบินโดรนปุ๊บก็จะเห็นข้อความแล้วหันมา รอดู
มา แล้ว
ม่วงบินโดรนเองด้วย
ขนลุกว่ะ
ข้างบนมีอะไรวะเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวตอนนี้มีอาหารแล้วเดี๋ยวม่วงอ่ะบินโดรนพุ่งขึ้นไปเลยม่วงอยู่ตรงประมาณตรงนี้ได้ป่ะเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
มันต้องมีอะไร
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ไม่เลอะ
ไม่เลอะไม่เลอะไอเกมมาช่วยไอ้ม่วงดูดิบินโดรนอ่ะ
ไปแบบว่าเล่นพุซซี่ข้างบนบ้านหรือไม่เอาแล้ว
ไม่เอาให้เดี๋ยวให้ม่วงเปิดแยกแล้วก็เราค่อยกินดูสิ เราโอ๊กยืนตรงนี้รอถ่ายข้างหน้าแล้วพอโดนขึ้นปุ๊บอะไรกูซี่อย่างเงี้ยเลยโอเคป่ะแชมป์อาหารข้างบนตั้ง
พานุต้องไปยืนใกล้ๆโดรน
เอาเหรอทีมสามไปแล้วอะไรกูซิง
แล้วตรงนั้นมีเมมป่ะเนี่ยต้องใช้เมมป่ะพี่
ใช้
ไม่มีแล้วมึงจะบันทึกยังไง
นี่ไหม ไปนะครับ
เฮ้ยเจอจะไปป่ะ
บอกว่าออกมาอย่าปิดประตูนะเดี๋ยวมันได้ยินเสียงปิดประตู
โอเคโอเคได้
มาขึ้นไป ขึ้นไปเฮ้ยม่วงม่วงม่วง
ออกเลยออกมาเลยออกมาเลย
ขึ้นไปดันขึ้นไป ดันขึ้นไป
เสียวหัวไว้โคตรเสียวหัวเลย
อะไรกูซิงเลยมันขึ้นไปแล้ว อะไรกูซิงเลยขึ้นไปแล้ว
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
หลังหน่อยม่วงเห็นไหม
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
หมูหันอะไรอ่ะ
หันหลังหน่อยม่วง
ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
เขาอยากจะขอช้างม่วงเป็นแฟนไอ้ม่วงมึงดูไว้มึงได้แฟนที่ไอเวนไอ้อ้วนไอ้ม่วง หลังหน่อยม่วง
ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
หันหลังเร็วหันหลัง
โอ้อะไรเนี่ย
ม่วงเป็นไร ม่วงหน้าแดง
ฉันใช่ไหมเธอ
เอ้ เขาร้องเพลงมาให้ม่วงด้วย ไอ้ม่วงเป็นไรม่วง
น้ำตาไหลเลย
ไอ้ม่วงแบบหมดแล้ว
โดนตอนนี้
ม่วงหน้าแดงทำไมม่วง
ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยแล้วมีประโยคคลาสสิกครับตื่นเต้น
ประโยค
อะไรอ่ะ
ม่วงเขาชอบม่วงนะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เป็นแฟนกันไหมเป็นแฟนกันไหม
ตอบตอบ ตอบ
รู้คำตอบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยอะไรล่ะอะไรล่ะ
อยากฟัง
เป็นครับ
ขอเชิญทั้งคู่ไปตีค้องตรงนั้นนะ
ไอ้ม่วงน้ำตาไหลทุกคนจริงๆอ่ะเตรียมแผนกันมา2 เดือนแล้วแต่ไม่มีโอกาสสักทีเวลาไม่ตรงกัน
พอดีกระดาษหมด
เออไม่ใช่เตรียมตัวมาประมาณกับตั้งแต่เดือนพฤศจิกาครับแต่เพิ่งได้มาทำมกราเพราะว่าเวลาไม่ตรงกันตอนแรกจะไปดรีมเวิลด์ไปทะเลเนาะครับทีมเนาะตอนนี้โควิดก็เลยคุยกับกำแพงว่าในนี้ได้ไหมหรอแบบอลังอลังอย่างนี้ก็ได้อะไรเงี้ยกำแพงก็โอเค
อยู่ที่ไหนก็พิเศษ
สวยไหมสวยไหมสวยไหมแต่งตัวเป็นชั่วโมงแล้วน่ะ ม่วงเขิน
รู้สึกไงบ้างตอนแรก
ก็คิดอยู่ว่าแบบมันต้องมีแกล้งอะไรสักอย่างแน่ๆเลยคือจริงๆก็บินโดรนก็ให้เกมแหละ ก็คิดอยู่ว่าแบบว่าพอบินขึ้นไปเสร็จปุ๊บมันต้องมีอะไรร่วงลงมาแน่ๆเลย
แล้วเป็นไงวะคำว่าทั้งม่วงหันหลังมารู้สึกไง
ว่าแล้ว
ว่าแล้วว่า
คิดว่ามีอะไรคิดว่ามีอะไรล่ะ
หันหลังไปเสร็จปุ๊บแล้วต้องแบบโบ๊ะโบ๊ะหรือว่าต้องแบบกูเลอะแน่ๆเลอะแน่
ๆเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหม
รักไหมรักไหม
รักไหม รักไหมรักไหม
ก็รักแหละ
ไม่พี่ถามทับทิมรักไหมทับทิม
อ๋อไม่
มีคนนึงครับที่เขาบิดตัวอยู่ผมแดงๆครับเขาแบบ
ไม่เป็นอะไร เขินเหรอพี่เอาเขินเหรอไม่ชอบอย่างนี้
ก็อยากให้แบบรักกันนานๆนะ
ไม่เคยคิดว่าเป็นทีมแบบว่าผู้หญิง
มันเป็นผู้หญิง
ไม่ยอมขอสักทีไงคิดจะขอเมื่อไหร่
ก็อีกสักพักแหละ
ไหนๆแล้วไปเดทกัน
เป็นรายการรอบที่2ที่ทำประสบความสำเร็จคือรอบแรกคือเขาเดทแล้วเขาชอบกันจริงๆรอบ2คือเขาเป็นแฟนกันแล้วค่ะทุกคนอีปิกไทม์สื่อรักนี่มันสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
แล้วผมกับพี่เทก็
เมื่อกี้ครับผมว่ามันร้องเบาไปเพราะเมื่อกี้คนนี้ฮาอยู่เดี๋ยวให้กำแพงร้องสดๆให้ช่างม่วงฟังครับก่อนจบ
ฉันถามใจมันนาน กว่าจะมั่นใจ คนไห
อยากรู้ตอนนี้คุยอยู่ใช่ไหมครับ
ก็สนิทขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
Every night I see you clear as day. It's just something about the way
ก็ชอบนะก็ชอบนะ
I can't concentrate anytime you're beside me. Yeah, it's what you do to me. I can barely breathe.
กันไหม
เป็นครับ
It's what you do to me, making my head spin in circles. And how you move with your body is giving me
ไปไหนละไปเดทกัน
Wasting time, spending my days with
เปลี่ยนกันไหมให้เธอเป็นคนถูกที่